ฉันจะไปหาเธอ
แล้วทูบมา ไม่ทูบมันนั่น ไอ้อ้วนไปจับไปอ้วนไปจับอ้วนไปเอา
จับยัง
อยู่ในลิ้นชักอะลิ้นชักน่ะ
รีชักอ๋อ ต่อไปจะไปบวงสรวงหน้าเวทีนะคะ เอ๊ะ อันนี้คืออะไรนะ บวงสรวงอันเวทเวทีเออซาเรากับอัน รถค่ะแม่ ทุกคนต้อง ฟาวเขากลุ่มไปเรื่องมือนี้ เอ๊ะ เวิร์ด เอ๊ะ
อุ้ยเอาเนี้ยมาหมุนหมุนขึ้นนะ
ได้ยินเสียงไปค่ะ วันซื้อกินแล้วว่าวัน
เอาเสียงลงเอาเสียงลงหัวหัวหัว
น่ากิน
หัวกู ตั้งไปเลย
อยู่ดูย้อนหลังเลยค่ะ ของในกลุ่มนะคะใครเขากลุ่มแล้วบ่สะดวกเบิ่งมื้อแลงนี่ก็เบิ่งย้อนหลังได้จ้า
พวกไม่ได้มันเหลืออยู่ปะ
<laughs> บอกให้ได้น้องตาทางนี้ตัวดีเห็นปะ มี นี่จ้า
เปิดเราครับ
เอากันหน่อยเดียวมาใส่น้ำเอ้ยไปห้องผลไม้ ใช่แล้ว
อุ้ยอันไฟแช็กตัวมาแบม เปิดขึ้น
<laughs>
เบื้องอันการเตรียมความพร้อม
เบิ่งแล้วมาเลยนึงก็คือเป๊ะ
เราเตรียมอย่างดีนะครับผมเราเตรียมอย่างดีนะครับ
เขาเป๊ะอยู่แล้ว ก็คือทางเข้าก็คือทางเดียว
เรามีการคัดกรองนะครับผม ตรวจวัดอุณหภูมิ ขั้นข่อยไข่ข่อยก็สิบ่ได้เข้าข่อยก็สิบ่ได้เรียนนะพี่น้องแต่สิผู้อื่นเรียนไปจังซี่นะ
จ้า แล้วก็
ผู้ใด
อีน้ำ
งานใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ งานใหญ่นะครับ งานใหญ่เด้อพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้เข้าพลาดแรงเด้อกลุ่มน่ะบอกเลย คุณพลาดมากนะครับถ้าคุณไม่ได้เข้ากลุ่มคุณพลาดมากเลยนะครับ อยากให้พี่น้อง มื้อแลงนี้ที่สุดของที่สุดแน่นอนครับ ของซานเล้าที่บ่เคยเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ มีเซอร์ไพรส์มากมายแน่นอนครับ บ่ได้ยินเสียงเอาฟิลเตอร์นั่นแหมฟิลเตอร์หน้าการ์ตูนแหม
ได้ยินเสียงเหรอจ้าอ่านออกบ่ต้องซื้อนี่กูถามเลย เมื่อกี้มันเป็นเสียงกับบลูทูธทั้งรถฉันมันก็เลยไปยินเสียง อันนี้สารเรานะคะทุกคนสารเรานะคะ อันนี้จะเป็นนักดนตรีอยู่ค่ะมองนี้หาร่างกัน
อ้วนออกมาอ้วน
เอ๊ะ พี่บิวบอกว่าคืนนี้เจอกันจ้า บวช พี่บิวบอกว่าคืนนี้เจอกันจ้า
เจอกันแน่นอนครับน้องบิว กำลังไหว้เด้อไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้พ่อปู่ ไหว้พระพิฆเนศครับ สิ่งที่นับถือมากนะครับทำไมถึงไหว้พระพิฆเนศทำไมถึงไหว้พ่อแก่เพราะว่า บูธเคยร่ำเคยเรียนมานำเพิ่นนะครับให้เพิ่นปกปักรักษามาตั้งแต่ร่ำแต่เรียนก็เลย เพิ่นเป็นศาสตร์และศิลป์ของการแสดงนะครับก็เลยไหว้
ไหว้ครูนี่แหละเนาะ
ไหว้ครูนะครับไหว้ครู
ไหว้ครูนี่แหละเนาะ ไหว้ครู
ไหว้ครูเลยเหรอครับ ท่วงแบบเลย ไม่ได้เขาไหว้ครู อันนี้ไหว้ อันนี้ไหว้เจ้าที่แล้ว
เราชมจ้า ขนมชาทางหนา ทันค่ะเข้ากลุ่มนี้ทันนะคะเราจะปิดรับการเข้ากลุ่มก็คือห้าโมงเย็นนะคะทุกคนห้าโมงเย็นนะคะ เราจะปิดการ เข้าร่วมกลุ่มก็คือห้าโมงเย็นนะคะใครที่โอนมาแล้วแต่ยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มก็คือรีบทักมาหาที่เพจเลยนะคะ
ทักไปในเพจเลยนะครับ
แล้วก็พร้อมแจ้งสลิปการโอนเงินมานะคะทุกคน เพราะฉะนั้นท่านจะไม่ได้เข้ากลุ่มนะคะถ้าไม่ทักมา บางทีเห็นแชทมันบ่เด้งไหมพี่น้อง แชทบ่เด้งของแอดมินอะ บางที่อะ ซื้อก็คือซื้อบัตรแล้วห้ามทักไปหาบูธนะคะเพราะว่าบูธไม่ได้ตอบแชทนะคะก็คือต้องทักมาที่เพจเท่านั้นนะคะถ้าซื้อบัตรแล้ว พี่น้องทักมาที่เพจเพจเท่านั้นคันซื้อ ถ้าซื้อแล้วทักไปในเฟซบุ๊กของอันบูธก็คือ มันนั่นไหมคะ ต้องทักมาที่ เพจเท่านั้นเลย รอเลยนะคะ เข้าร่วมกลุ่มแล้วนะคะ รอเลยค่ะ ห้าโมงเย็นเราจะปิดรับการเข้าร่วมกลุ่มนะคะ ห้าโมงเย็นก็คือแอดมินพ่อแอดมินทำงานนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มแต่ว่าโอนเงินมาแล้ว แจ้งสลิปในเพจเลยนะคะ เพราะว่าถ้ามีคนไปแบบทักไปหาอ่านบูธในเฟซนี่ คือแบบนั่งบ่หูเรื่องต้องมาทักที่เพจนะคะ เพราะว่าบางที่แบบบ่ได้อ่านแชทในเฟซค่ะ ต้องต้องทักมาที่เพจเท่านั้นค่ะบ่ซั้นจะช่วยเขากลุ่มด้วยพี่น้องเรากำลังไหว้ปู่นะคะทุกคนบูธตอนเที่ยงอะไรสดไหม ที่น้องจะมา
หืม
ตอนเที่ยง
อืม
ไลฟ์สดบ่ซ้อมไหมเนาะคือเสร็จอะไร
ไม่มีซ้อมครับ
ไม่มีซ้อมเหรอ
งานเรางานเราบ่มีซ้อมเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
เพราะว่าเราจะเน้นความสามารถของศิลปิน
เข้าร่วมกลุ่ม เก้าสิบเก้า บาทนะคะจะซื้อบัตรทักมาเลยนะคะทุกคน ทักมาที่เพจเลยนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวแอดมินไปตอบนะคะ เพราะว่ามีแอดมินหลายคนอยู่นะคะ เอาเลยก็ใช่ค่ะพี่น้อง ถ้าจุดไปบนเราเอาโต๊ะมานั่งให้พี่โต๊ะ
เออเก้าอี้
อ๋อเก้าอี้
โต๊ะแล้วบ่มีเด้อมันหมานเด้อเด้อ
เอาเสียบไว้ตรงแอปเปิลก็ได้
เอาแล้ว
ทุกคน <laughs> เราจะบินไปหาหน่อยนะคะเย็นนี้
มันหมานเด้อปู่เอ้ย
ตีตัวนะคะหาหน่อยเย็นนี้
เฮ็ดแนวหยังก็อย่าให้ได้คาได้ข้อง ให้ลุล่วงไปด้วยดี
รวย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 เฮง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 ติดเลยเพราะมันมันมานี่มันนำไฟมันหอนไหมไว้ มันแดด ขอบคุณคนเข้าชมเข้าเข้าร่วมกลุ่มนะคะ ประมาณพันสองไหมบุพันสองพันสองร้อยคนค่ะ
พันจะพันสามคนแล้วนะครับ
จะพันสามแล้วค่ะพันสามเหรอพันสามร้อยคนนะคะ ดันไปอีกนะคะ ถึงสองพันเลยค่ะ ก็ได้ค่ะ
เอา
เอาปัญหากันได้เอาเดี๋ยวพี่น้อง เอ๊ะ
<laughs> ผู้ใดได้ตัวดีนะครับ ปู่เพิ่นสิให้มื้อแลงเด้อนะครับ มันหมานนะครับ ไหว้แล้ว
รอหวยจ้าล่าสุด
เออ ผู้ใดกะ
ยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มเลยค่ะ ทักมาที่เพจเลยนะคะ
เบิ่งสิเว้าสู่ฟัง
<laughs> ไปทักไปใน เฟซบุ๊ก ก็คือบอกบ่ตอบนะคะ
พี่น้องฟังเด้อนะครับ ใครทักมาในเฟซส่วนตัวบูธบูธไม่บูธจะไม่ตอบนะครับว่าเป็นยิงที่พี่น้องบูธบ่รู้เรื่องนะครับบูธไม่รู้เรื่องนะครับ คนที่เป็นจัดการก็คือแอดมินนะครับแอดมินก็คือดูแลในเพจในเพจที่ไลฟ์อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องผู้ใดที่สิซื้อบัตรนะครับ ผู้ใดซื้อบัตรก็คือพี่น้องทักเข้าไปในเพจได้เลยนะครับ ทักมาหาบูธบูธบ่รู้เรื่องนี่พี่น้องบูธบ่รู้เรื่องว่าบูธไม่ได้ทำนะครับ เป็นน้องน้องเป็นคนเฮ็ดเด้อน้องเป็นคนเฮ็ดนะครับอีอ้วนเป็นคนดูแลจัดการเพจ แล้วก็มีลูกเพจอีกประมาณ สี่ห้า คนแอดมินนะครับแอดมินนะครับประมาณ สี่ห้า คนเด้อนะครับ จะดูแลในส่วนของการซื้อบัตรนะครับ วิธีการซื้อบัตรง่ายๆครับบ่บ่มีหยังซับซ้อนครับพี่น้องครับ พี่น้องอันดับแรกพี่น้องโอนเงินเลย โอนเงินมาแล้วก็โอนเงินมาที่บัญชีนะครับ พี่น้องไปเบิ่งบูธเฮ็ดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ พี่น้องโอนเงินมาที่บัญชีนะครับกสิกรไทยนะครับบูธโพสเรียบร้อยนะครับบูธโพสขั้นตอนอันนี้บูธดีว่าคร่าวๆนะครับ พี่น้องโอนก่อนอันดับแรก เออ พี่น้องโอนก่อนนะครับ โอนเสร็จแล้วพี่น้องส่งสลิปนะครับ สลิปการโอนที่พี่น้องโอนนะครับส่งมาที่เพจนะครับ ส่งมาที่เพจ จักรพันธ์ลำเพลินแฟนเพจส่งมาปุ๊บนะครับแอดมินก็จะดูดส่งลิงก์นะครับแอดมินจะส่งลิงก์กลุ่มให้พี่น้องจังกดเข้าไปในกลุ่มนะครับ กดเข้าไปในกลุ่ม กดเข้าไปแล้ว พี่น้องเขาไปขอเข้าร่วมใช่ไหม เข้าร่วมนะครับ
เดี๋ยวแอมจะมัด
เข้าไปในกลุ่ม พี่น้องเขาไปขอเขาร่วมกลุ่มนะครับ เดี๋ยวแอดมิน เดี๋ยวรอแอดมินนะครับรอแอดมินอนุมัติ มีแค่นี้ครับหลักการง่ายๆครับพี่น้องครับบ่มีหยังซับซ้อนเด้นะครับ แอดมินจะรับเข้ากลุ่ม อนุมัติเข้ากลุ่มนะครับ
ใครทักมาแล้วว่าไหนเขากลุ่มเอิญบางทีเขาทักมาแล้วมันไม่เด้ง
แล้ว สมมุติที่ใครทักมาแล้ว มันยังไม่เด้งรอก่อนนะครับ
แอดมินไม่ตอบ
เดี๋ยวแอดมินจะไปตอบนะครับ รอก่อน
ทักมาถึงดูก็ได้
รอแป๊บหนึ่งนะครับ หรือทักมาซ้ำๆก็ได้พี่น้องพี่น้องผู้ใดที่บ่ได้เข้าพี่น้องท่านได้เข้าพี่น้องทักมาซ้ำๆนะครับ ทักมาซ้ำๆเดี๋ยวแอดมินไปรอตอบเด้อนะครับแอดมินไปรอตอบนะครับแอดมินไปรอตอบนะครับ ผม อืม
สองสองเลย
เตรียมเรียบร้อยนะครับผมระบบไฟนะครับระบบไฟระบบแสงสีเสียงนะครับพร้อมแล้วนะครับคืนนี้พร้อมจะมอบความสุขนะครับทางหน้าจอไลฟ์สดพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่ให้การสนับสนุนซานเล้าบันเทิงศิลป์เด้อนะครับสำหรับการ เข้าชมบัตรนะครับตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อย คนแล้วนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆเด้อนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของจักรพันธ์ลำเพลินเองแฟนคลับของปิตรีชัยนรงค์นะครับแฟนคลับของน้องบิวประภาพรแฟนคลับของน้องปูเป้แฟนคลับ ของ เจ ซี ของชอปเปอร์นะครับฟิลสั้นเราเป็นฟิลเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับฟิลสั้นเราเป็นฟิลจับจูดครับพี่น้องครับบ่มีเอียงมากมายนะครับแต่การโชว์ก็จะมีแทรกแทรกนะครับแทรกให้พี่น้องได้เบิ่งความสวยงามนะครับ แต่ คงคอนเซปต์ซันเราก็คือ เน็ตบ่ดีพี่น้อง แม่เขามารอในกลุ่มแล้วแล้วว่าซั่นครับผมปูสาดถาเลยเด้อนะครับ ตอนนี้กำลังไหว้ไหว้ปู่แล้วนะครับไหว้ปู่แล้วก็ไหว้องค์พระพิฆเนศเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่แหละ องค์ที่เพิ่นอยู่นำบูธมา โดนเติบนะครับโดนเติบแล้วนะครับองค์นี้นะครับ ผู้ใดอยาก อยากลองเสี่ยงทายผู้ใดมัก เรื่องของการเสี่ยงทายก็รอจักครู่เด้อนะครับรอสักครู่นะครับปู่เพิ่นกำลังให้นะครับ อืม องค์พ่อเพิ่นกำลังให้ปู่เพิ่นกำลังให้เด้อรอจักคราวเด้อผู้ใดมักการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายก็ได้นะครับ อืมหาเพิ่นให้ถูก นะครับหมานๆไปนำกัน บ่บอกหลายเด้บอกส่ำนี้เด้สองร้อยห้าสิบคนตอนนี้เด้เออบอกบ่หลายนะครับพี่น้องครับ
ยาสีเหลืองน้องซื้อมา
หึ
ยาสีเหลือง
เออถามน้อง เอามากินได้ <laughs> รอเลขธูปว่าซั่นโอ้ยผู้รอก็ได้อย่าฟ้าวออกไปไสเด้อผู้ใดอยากลองผู้ใดเป็นมักเสี่ยงทายเสี่ยงโชคนะครับอย่าฟ้าวออกไปไสเดี๋ยวรอ นะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ มีผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มบ่หรือใครที่โอนแล้วแต่ว่าแอดมินยังไม่ดึงเข้ากลุ่มแจ้งเลยนะครับแจ้งเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับแจ้งมาเลยนะครับแจ้งมาเลยนะครับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มแอดมินยังไม่ดึงเข้ากลุ่มแจ้งแจ้งมาเลยพี่น้องทักมาในข้อความเพจเลยว่า อ่า ส่งสลิปไปแล้วว่าท่านได้ท่านได้ดึงเข้ากลุ่มอยู่พี่น้องก็ทักทักไปซ้ำๆแล้วก็ส่งสลิปโอนไปซ้ำๆเด้อนะครับ ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณครับ <laughs> ได้หยังกิน <laughs> รอเด้อพี่น้องเด้อนะครับ กดแล้วรออนุมัติพะนะผู้ลางคนว่านะครับ บ่บอกเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนะครับ เบิ่งเอานะครับ ผู้ใดมักเสี่ยงโชคเสี่ยงทายก็ได้ถ้าลูกเลขธูปอยู่นะครับ ครับเบิ่งเอานะครับ ถูกแล้วสิโอนดอกมาลัยออนไลน์ว่าซั่นโอ๊ยขอบคุณหลายๆครับ เออคันผู้ใดเสี่ยงโชคเสี่ยงทายหมานมื้อแลงก็อย่าลืมมาลัยเด้อทิปให้กำลังใจนำกันนะครับ ให้กำลังใจกัน กล้องคือมืด ผมอยู่ในอั่นอันนี้ครับพี่น้องครับ ผมอยู่ในแสงครับ ผมอยู่ในแสง ผมอยู่ในอั่น เราจัดเตรียมนะครับ เต็นท์นะครับสำหรับศิลปินนะครับสำหรับศิลปินเด้อนะครับ พี่น้องครับสำหรับศิลปินนะครับ เรามีการคัดกรอง
ไม่อนุญาตให้คนภายนอกเข้ามา
นะครับ ไม่อนุญาตให้คนภายนอก บุคคลภายนอกเข้ามานะครับ ไม่อนุญาตเลยนะครับ พี่น้องครับ เพราะว่าเราต้องเฮ็ดตามมาตรการเนาะ ให้มีแต่ศิลปินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ พี่น้องเข้ามาสมมุติว่าเข้ามาปึ๊บนะครับ เราก็จะมีการจัดเตรียมเต็นท์นะครับ จัดการเต็นท์แล้วก็การล้อมผ้านะครับ ล้อมผ้านะครับ
ถือใบแกะให้
การล้อมผ้านะครับผม เข้าปากเลยสอง
สามเลย
สองสอง
มันไม่อยู่หรอก
อยู่
เขากินสามเลยปวดหัวแห้ง
มื้อคืนเบิ่งพี่แมนครับ เป็นกำลังใจพี่แมนครับกับหมอลำขวัญใจแฟนๆครับ มื้อคืนก็เบิ่งหมดคืนนะครับ เบิ่งจนจบเลยนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจให้อ้ายนะครับ ผู้สิมีจิตใจสืบสานวัฒนธรรมนำกันพี่น้องครับ เออ ผู้ลางคนว่าซื้อบัตรไว้หมดซุหม้องมื้อนี้ไลฟ์สดอยู่ไสซื้อหมดนะครับบ่ได้เบิ่งแต่ก็ซื้อเป็นกำลังใจให้กันก็มีนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อนะครับ พี่ตรีมาถึงกี่โมง ตอนนี้พี่ตรีเดินทางแล้วนะครับ เดินทางมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวพี่ตรีมาถึง เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดให้พี่น้องดูว่ามาจริงหรือไม่บ่แม่นจกตาบ่จักรพันธ์ลำเพลินจกตาบ่สั้นเหล่าบันเทิงศิลป์จกตาบ่นะครับ อืม <coughs> เฮ็ดคักอีหลีสมกับเป็นพระเอกบูธจ้าว่าซั่นเอ้ยขอบคุณหลายๆครับห่วยคันเฮ็ดบ่คักข้อยบ่เฮ็ดให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้คันเฮ็ดบ่คักบ่เฮ็ดเด้ครับ
ทางดำติดไปก่อนบ่ประตู
เอาอั่นคือบ่ให้น่ะใช่เฮ็ดให้
ยังคุยกับเพิ่นเฮ็ดงานอยู่
เออให้เลาเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดประตูให้อั่น <coughs> ให้ทีมงานนักดนตรีไม่มีแน่นอนนะครับ ฝนไม่มีแน่นอนรับประกันนะครับ มื้อแลงนี้คุ้มเสียง ยิ่งกว่าคุ้มว่าซั่นแม่นครับ มื้อแลงคุ้มแน่นอนครับพี่น้องครับ คุ้มแน่นอนนะครับ เอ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  เบิ่งเอาเด้อตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ <laughs> ผู้ใดมักโศกมักลาภมักเสี่ยงโศกเสี่ยงทายนะครับ อืม แม่นครับซื้อบัตรทุกคนอีหลีครับเอาไว้เบิ่งย้อนหลังเอาขอบคุณมากๆครับผมเออ ซื้อเด้พี่น้องซื้อนะครับมื้อนี้มีไลฟ์ใดแหน่ซื้อหมดทุไลฟ์เลยนะครับถือว่าเป็นกำลังใจนะครับถ้า อี พี นี้นะครับพี่น้องมักพี่น้องม่วนนำกระแสตอบรับดี อี พี หน้า เราไม่ให้เสียชื่อเสียงแน่นอนครับ เฮาบ่ให้เสียชื่อเสียงซ่านเราบันเทิงศิลป์แน่นอนครับ อี พี หน้านะครับพบพ้อกับศิลปินมากหน้าหลายตาที่เราคัดกรองไว้แล้วนะครับผมคัดกรองไว้แล้ว เอฟ ซี น้องตรีค่ะรอชมครับขอบคุณ เอฟ ซี บ้านพี่ตรีนะครับผมมื้อแลงรอชมเด้อนะครับเดี๋ยวพี่ตรีมาเดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูนะครับนะครับเดี๋ยวพี่ตรีมาปุ๊บเดี๋ยวก็สิลองเดี๋ยวสิไลฟ์ นะครับไลฟ์สดให้เบิ่งเด้อนะครับพี่ตรีมาเอาวันอันนี้มามัดอีกเนี่ย นี่ <coughs> มันไม่อยู่ เอาลวดมัด อยู่ทางอเมริกา ซื้อบ่เป็นน้องบูธเอา ซื้อได้นะครับซื้อได้เด้อนะครับซื้อได้เด้อนะครับพี่น้องต่างประเทศก็ซื้อได้นะครับเขากุ้มได้นะครับพี่น้องโอนเงินมานะครับโอนเงินมาแล้วก็ แจ้งแจ้งไปที่แอดมินเลยนะครับหมายถึงว่าทักเข้าไปในเพจเลยนะครับที่บูธบอกนะครับวิธีการก็คือส่งสลิปโอนพี่น้องอันดับแรกพี่น้องโอนโอนเงินก่อนนะครับโอนเงินเข้ามาในบัญชีที่เรา ปักหมุดไว้หรือที่เรา พิมพ์ไว้ให้นะครับ ไม่งั้นพี่น้องพี่น้องบ่รู้ว่าสิโอนเข้าบัญชีใดพี่น้องบ่เห็นโพสต์จังซี่พี่น้องทักเข้าไปในข้อความเลยว่า อ่าเข้ากลุ่มยังไงคะเข้ากลุ่มยังไงครับพี่น้องทักเข้าไปเลยเด้อนะครับ พี่น้องทักเข้าไปเลยเด้อนะครับ พี่น้องทักไปเลยนะครับผม อี พี สองหาโอกาสไว้โลดครับม่วนอยู่แล้วครับว่าซั่นโอ้ย บ่ทันได้กล้ารับรองห้องโตดิพี่น้องบัดนี้ขึ้นอยู่นำพี่นำน้องนะครับเออ ขึ้นอยู่นำพี่นำน้องว่าพี่น้องสิม่วนนำบ่พี่น้องสิ โอเคนำบ่เอาของมาอีกเนี่ยขา ดึงเข้ามาอีกขานะ เอฟ ซี เกาหลีใต้เข้ากลุ่มเรียบร้อยรอพระเอกมาสั่นขอบคุณมากๆครับพี่น้องทั้งต่างประเทศก็ได้บ่ถิ่มบ่ปากันเนาะนะครับ ไม่ทิ้งไม่ปากัน <coughs> สวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับผม ผู้ใดมักเสียงโศกเสียงท้ายเด้อนะครับอย่าฝ่าออกไปใส่นะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วเอาเบิ่งเอาเด้อ นะครับบูดบ่บอกเด้อว่าตัวใดบูดบ่บอกนะครับ ดวงคนบ่คือกันเด้พี่น้องอืมดวงคนบ่คือกันนะครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้เอาเด้อนี่ต้องหาเอาอั่นพัดลมมาเปิด เอา <coughs>
ยายจะเข้ากลุ่มยายอยากเข้ากลุ่ม
อืม
อยากเข้ากลุ่มให้
แต่อยู่เรือนนำกันก็บ่ได้เบิ่งเดะพี่น้องต้องซื้อบัตรซุคน
ได้ซื้อบัตรได้จ่ายเงินมาเก้าสิบเก้าบาทก่อนเด้
ต้องซื้อบัตรซุคนเด้
จ่ายเงินค่าบัตรมาก่อน
แม่รอจ้าว่าซั่น ดนตรีกำลังขนของครับโอ้ยทีมงานอาจารย์ดนตรีครับ ข้อยเฮ็ดประตูให้แล้วเด้อเพราะหมู่เจ้าบ่ต้องยากเรื่องขี้เรื่องเหี่ยวบัดเนี่ย เออนั่นเฮ็ดประตูให้หมู่เจ้าเรียบร้อยแล้ว <laughs> ทีมงานอาจารย์นักดนตรีครับกำลังเฮ็ดประตูข้างหลังให้นะครับผมเออสิขี้สิเหี่ยวบ่ได้ยากเด้อบัดเนี่ย รวยโอ้ยเน็ตบ่ดี พี่น้องอยู่นี่ อืม สุดยอดยังครับ <laughs> ไหว้ปู่ไหว้พ่อแก่ไหว้ครูบาอาจารย์นะครับ ระลึกถึงอยู่ตลอดเวลาครับ อืมผู้เฮ็ดให้เรามีชื่อมีเสียงผู้เฮ็ดให้เรามาเป็นจักรพันธ์ลำเพลินในมื้อนี้ นะครับคันบ่มีเพิ่น คอยสั่งคอยสอนก็บ่มีมื้อนี้นะครับ ไหว้ ครูบาอาจารย์ เน็ตก็บ่ดีเดะพี่น้องเดี๋ยว เน็ตบ่ดีเดะพี่น้อง รอได้เลยนะครับคืนนี้นะครับรอเลยเด้อนะครับพี่น้องครับ อ่าถือ มื้อนี้ทุ่มน้อยเนาะ <laughs> ไม่เยอะ บ่ได้แนะนำพี่น้องเด้เบิ่ง ไม่ได้แนะนำพี่น้องเล่นการพนันนะครับแต่ว่า
ตีตัวเรา
คนเรามันมีการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันอยู่แล้วเนาะพี่น้องนะครับผู้ใดมักเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถือว่าเบิ่งเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะนะครับอูดบ่ได้แนะนำพี่น้องเล่นการพนันหรืออันนี้เด้พี่น้องแล้วแต่ดวงพี่น้องเนาะนะครับเราเบิ่งเพื่อเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ
พี่น้องทักมาหาข่อยเลยซื้อเลขอ่ะ
บ่บอกพี่น้องห้ามบอกเด้อ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา
อ๋อ
ไม่ให้บอกว่าตัวไหน ดวงคนสิหมานนำกันบ่ได้เด้พี่น้องอืมอีกจักหน่อยปู่เพิ่นก็ให้แล้วตัวสุดท้าย
ก็ศูนย์กับหก
ลาแล้วบ่
หืม
ผลไม้
อะไรอย่างมันเหลือไหม
โอ้
โดย
อันละว่า
สุเย
อิหยัง
<laughs> ว่าแกงก็คืออะไร ฟู
เพิ่นสิให้มื้อนี้น้อปู่ก็ได้ เปิดทางเปิดปล่องเด้อปู่เด้อ
ซูมกล่องนั้นต่างๆหรือถูกปะนะ
ผู้ผู้ลุ้นลุ้นนำก็ลุ้นอยู่เนาะ ม่วนบ่นี่
ไปยิงเขาไหม เดี๋ยวให้มัน นั่นไปก่อน <laughs> เอ๊ะอะไรนะ
ผู้ใดวะ หมู่เจ้าก็ลุ้นอยู่เนาะ <laughs>
ไว้มันออกยังวะ อุ้ยเลือดดิเนี่ยวันนี้ เลือด มีดตามีดมืดมืดแต่มืดเพื่อนมีดเพื่อนนะใช่กันเลย เอ๊ะเอ๊ะ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องนะครับ
เอาไปกองสวยดีกว่า
เอาเบิ่งเอา
เอากองสวยดีกว่าไม่ต้องเห็นชัด
ถ่ายรูปเด้อถ่ายรูป
เออใช้ปิดไหลเลยเห็นป่ะพี่น้อง เห็นอยู่เนาะ เนาะ นี่ ทักมาหาหนูเด้อพี่น้อง <laughs> ทักมาหาหนูเด้อไปสิริกอะ เห็นเนาะเห็นแล้วเนาะ โอเคค่ะตอนเย็นเจอกันนะคะทุกคนหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ